วีดมากทำไมสวีทขนาดนั้นนะฮะ
คุณจะเป็นขาวดำ
เอ๊ะคุณคะช่องสามหรือเปล่าคะ <laughs> เปิดเรื่องตลอดเลย
อ่ะถ้าไปสวีทกันนะแค่รูปออกมาหลายคนอิจฉา
โลกที่พี่หมากลง
ทั้งเราทั้งพี่หมากเลยจ้ะ
ใช่ไหมคะ มันย้อนแสงไม่ก็ไปเที่ยวกัน
ทำไมไม่ปรับแสงให้ขาวๆกว่านี้อะคะ
มีแฟนคลับเอาไปปรับ
อ่ะ
แฟนคลับไปปรับแล้ว
เป็นยังไงบ้างมันหวานดูหวานนะทะเลดูหวาน
ไม่ได้หวานขนาดนั้นหรอกค่ะมันก็เป็นฟีลลิ่งของภาพจริงๆอันนั้นคือแบบถ่ายทีเผลอด้วยซ้ำอะค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วพอคนแซวกันเยอะๆเรารู้สึกไงบ้างเอ้ยคนแบบฟินจิ้นกันแบบสุดๆเลยแบบเนี้ย
ก็ดีใจที่ทำให้แฟนคลับฟินด้วยแล้วก็ไม่ได้หลบซ่อนก็คือตั้งใจให้ลงให้คนดูแล้วก็มีความสุขไปกับเราด้วยอย่างเงี้ย
มีคนเข้ามาแซวเยอะ
ค่ะ
มีคนเข้ามาแซวเยอะไหม
ก็มีเข้ามาแซวตลอดอยู่แล้ว
แต่เรื่องเราเขินไหมพี่
เขินไหมก็เริ่มชินแล้วแหละ
เรื่องอะไร
ค่ะ
คิม